มา อี พี สิบสองแล้วนะครับ นะ อ่าสิบหรืออันนี้สิบเอ็ดนี้ วันนี้ก็มาคราฟอันนี้กัน ตีบวก ที่ตีบวกนะครับ เสียเหล็กไปเยอะนะครับ โอเควาง และจากนั้น ตื้อดื้อดื้อเอาธนูที่ว่ามันกะกะ ตื้อดื้อดื้อมาส้มกลายเป็นอันที่ใช้ได้ดีนะครับ แล้วก็เราไปหากันต่อนะ นี่นะครับที่ตีบวกเรา แล้วก็เราจะเอาธนูมาที่เรามีนะครับ ผมช่องอีกช้าสักครู่ก็ไม่ ดาบมันอยู่ในกล่องดาบใช่ไหม มันก็ไม่ใช่กล่องนี้ก็ไม่ใช่ ของกินไม่อ่ะอันนี้ไม่ใช่ นี่ธนู โอ้ยังมีอยู่อีกอัน แล้วก็ อืม นี่ตีบวกในชั้นเคย แล้วก็เรามีลูกธนู เราลองใช้ดูว่าจะได้ผลหรือไม่ อืม เราจะลองยิงกัน เราไม่รู้ว่าเอ็นชาร์จอะไร เอ้า เอ็นชาร์จกัน แต่ว่าไม่รู้ไปไหน อึ๊บ โอเค ตาย แตะหนึ่งเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปตีบวก ก็แค่เพียงเท่านี้ บาย กดไลค์